ดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวธนูนี่นะ ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศเนี่ยจะดีนะครับ โดดเด่นมากๆโดยการเดินทางนะครับโดยเฉพาะคุณถ้าคุณคุณจะไปต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยคือก็ยิ่งดีใหญ่นะครับช่วงเวลานี้ในเดือนนี้เดินทางบ่อย นะครับตะเข็บชายแดนบ้านเราก็ได้นะแบบนี้นะครับหรือเอเชียใกล้ๆบ้านเรานี่แหละงานเหล่านี้จะดีนะครับแต่เหนื่อยหน่อยนะเพราะมันเดินทางบ่อยเนี่ยงานบันเทิง การเดินทางท่องเที่ยวงานไกด์ทัวร์แบบนี้ดีมากๆนะครับใครที่ทำร้านอาหาร ช่วงเวลานี้ก็ดี ทำสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยดีมากๆใครที่เป็นนักดนตรีดารานักแสดงอยู่ อันนี้ก็จะดีมีงานเข้าแล้วนะครับงานชุกเลยนะครับรถแห่รถอะไรแบบนี้อันนี้ดีมากๆมีคดีความก็ชนะคดีด้วย นะครับชาวลัคนา ราศีธนูนะ ดีผู้ใหญ่ก็เมตตาด้วยนะนะครับมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ส่งเสริมผู้ใหญ่ช่วยเลย นะครับไม่มีปัญหาเรื่อง ในการมีคน support นะมีผู้ใหญ่คอย support อยู่ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องให้ระวังช่องท้อง ในเรื่องกินอะไรก็ตามนะช่วงเวลานี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ในเรื่องของการกินนะ ช่องท้องมีปัญหา มีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะครับนี่ต้องระวังนะแข้งขาเข่านะครับช่วงเวลานี้ แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะเพราะว่า มันไม่ได้อุบัติเหตุรุนแรงนะครับ คำว่าผ่าตัดนี่คือคุณอาจจะไปศัลยกรรมก็ได้ตรงนี้ การงานนะครับงานเนี่ยงานมันเยอะตั้งแต่ต้นเดือนนะอย่างที่บอกเนี่ยงานขยับขยายเติบโตชาวลัคนาราศีธนู เหนื่อยหน่อยต้องอดทนนะครับเหนื่อยหน่อยอร่อยแน่ อาจจะได้เดินทางบ่อยเพราะว่าดวงชะตาชีพจรลงเท้า เดินทางแล้วดีนะครับได้ไปต่างประเทศบ่อยขึ้นนะช่วงเวลานี้ ก็อดทนเอานะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ